ถ้าทุกคนคิดว่าอั๋นกาฬสินธุ์หรือพี่ป๊อปสยามคือจุดสูงสุดบนห่วงโซ่อาหารของการทำคอนเทนต์แล้วล่ะก็ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับอีกคนหนึ่งที่เหนือกว่าพวกเขาเหล่านั้น
ไม่เข้าใจว่าเออทำไมต้องมาอคติ มาอคติเพราะฉันปากแซบเหรอ ใช่ฉันปากแซบฉันยอมรับฉันปากแซบฉันปากแจ๋วมากแม่ แต่ฉันด่าคนที่ฉันด่าฉันก่อนนะ ใครดีมาฉันดีตอบพูดดีมาฉันดีตอบค่ะ ใครทักมาดีกับฉันฉันก็ดีฉันก็คุยด้วย ไม่เคยคิดร้ายกับใครเลย มีแต่คนที่ทักมาตอแหล รับหน้ารับหลังนี่แหละ
อบทองคือคนที่ผ่านดราม่ามาแล้วมากมาย การเอาลูกตัวเองออกมาช่วยไลฟ์ขอของขวัญเพื่อเอาเงินไปเล่นการพนันจนเป็นข่าวใหญ่โตนะครับแต่สงสัยอะไรไหมครับว่าทำไม TikTok ถึงไม่แบนกับพฤติกรรมแบบนี้ TikTok เองเนี่ยมีกฎที่ว่าคนที่จะไลฟ์สดต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปและหลายคนที่ไลฟ์สดใน TikTok จะพยายามไม่ให้เด็กหรือลูกเนี่ยเข้ามาอยู่ในกล้องด้วยคนที่เข้าไปดูอบทองไลฟ์สดแต่ละครั้งคือหลากหลายพันคนจนไปถึงหลายหมื่นคนและพอคนดูเยอะสิ่งที่ตามมาก็คือของขวัญของขวัญเยอะ TikTok ก็ได้รับส่วนแบ่งที่มากยิ่งขึ้นช่วงหลังๆนะครับมีการปรับเกณฑ์ส่วนแบ่งโดยคนที่ไลฟ์สดต้องไลฟ์เข้าเงื่อนไขของ TikTok ซึ่งจะได้ส่วนแบ่งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และต้องทำภารกิจรายสัปดาห์เพื่อให้ได้ส่วนแบ่งรางวัลมากยิ่งขึ้นเท่ากับว่า TikTok ได้รับส่วนแบ่งจากคนที่ให้ของขวัญมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับและยิ่งถ้าคุณไม่สามารถทำตามภารกิจที่เขากำหนดไว้ได้ TikTok ก็ยิ่งจะได้ส่วนแบ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ TikTok ไม่เลือกที่จะแบนคอนเทนต์แบบนี้แต่กลับดันขึ้นฟีดให้คนได้ดูและจ่ายของขวัญการทำนาบนหลังคนของ TikTok มันกลายเป็นการสนับสนุนคอนเทนต์ขยะที่ไม่ต้องมีคุณค่ากับคนดูขอแค่สามารถดึงความสนใจให้คนมาดูจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตาม TikTok ก็พร้อมจะแบ่งเศษเงินให้กับเหล่าครีเอเตอร์เหล่านั้น
ខ្ញុំដឹងថាអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលនេះសុទ្ធតែអន្ទះសារចង់រាំខ្លាំងណាស់ពេលនេះខ្ញុំសូមប្រកាសពិធីរាំលេងចាប់ផ្ដើម។
แต่ผมอาจจะพูดเกินไปหน่อยตรงที่ TikTok ไม่เคยแบน จริงๆ TikTok ก็เคยแบนอบทองมาบ้างนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เสพติดโดปามีนในการไถฟีดหน้าจอบน TikTok ผมมั่นใจเลยว่าภาพของอบทองน่าจะผ่านหูผ่านตาคุณมาบ้างในการทำคลิปนี้นะครับผมต้องระวังอย่างมากเพื่อที่จะไม่ได้ให้ดูเป็นแง่ลบว่าผมไปโจมตีหรือพูดจาไม่ดีกับอบทองคืออย่างที่คุณเห็นนะครับอบทองอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เกิดมามีร่างกายที่มีความพร้อมหรือปกติเหมือนกับใครหลายๆคนแต่ตัวของเธอเองกลับใช้สิ่งนี้แหละครับเรียกร้องความสนใจให้กับเหล่าผู้ชมเข้ามาดู
เข้าใจว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องต้องขนาดนี้อ่ะ ไม่เข้าใจ คือแบบตอนแรกอะคือฉันก็เห็นที่เขาไปโพสต์เออ คือถามว่า ฉันแบบเออพยายามไม่สนใจพยายามมองข้ามไปเลยเออ
การไลฟ์สดแต่ละครั้งนะครับมีคนดูไม่ต่ำกว่าหลักพันคนลองไปเปรียบเทียบกับพี่ป๊อปสยามในช่วงที่พีคๆไลฟ์สดกับดาราอย่างคุณเต๋อกับมีคนดูที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย คนเท่านั้นแต่ในกรณีของอบทองนะครับแค่ไลฟ์สดกินมาม่ากับมีคนดูปาไปแล้ว ห้าพัน คนคือพวกคุณมาดูอะไรกันเนี่ยยิ่งถ้าช่วงพีคๆนะครับมีคนดูปาไปถึง สองถึงสามหมื่น คนเลยครับมันเป็นตัวเลขที่โคตรจะบ้าเลยคือผมสงสัยเหมือนกันนะว่าพวกคุณมาดูอะไรกันเนี่ยอบทองเองเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม จากพฤติกรรมของเธอเองที่ขู่จะทำร้ายร่างกายตัวเองและลูกวัยหนึ่งขวบในขณะนั้นครับคือผมเองอาจจะไม่สามารถพูดเนื้อหาข่าวออกมาได้โดยตรงนะครับเพราะเนื้อหาข่าวเนี่ยมันออกจะรุนแรงไปสักหน่อยแต่อย่างที่คุณเห็นนี่แหละครับในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ได้มีการร้องเรียนไปที่หน่วยงานพม.หรือหน่วยงานพัฒนาสังคมจังหวัดสกลนครให้เข้าไปช่วยเหลือเด็กชายวัยหนึ่งขวบที่อยู่กับแม่พิการโดยมีพฤติกรรมเอาลูกโพสต์ลงโซเชียลมีเดียและตัดพ้อว่าไม่มีเงินกินข้าวเรียกความสงสารให้คนนี่ครับโอนเงินมาให้แต่พอมีคนโอนเงินให้ก็จะเอาเงินนั้นไปเล่นการพนันและตัวของแม่ยังมีการเสพติดพวกยาแก้ไอแต่เท่านั้นมันยังไม่จบนะครับอบทองเองยังมีประวัติการโกงเงินอีกหลายครั้งผมได้เอาชื่อของอบทองนะครับได้ไป search หาบนเว็บไซต์ Blacklist Seller ทำให้เห็นข้อมูลการโกงเงินนะครับของอบทองที่ย้อนกลับไปไกลถึงปี สองพันยี่สิบ หรือประมาณ ห้า ปีก่อนหน้านี้ทำให้เราพอจะเห็นได้ว่ามีการรายงานว่าอบทองได้ทำการโกงเงินไปกว่า สิบสาม ครั้งและเป็นยอดรวม สี่พันแปดร้อยยี่สิบสาม บาทส่วนใหญ่จะเป็นของเล็กๆน้อยๆอย่างพวกเคสมือถือไปจนถึงก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือและนี่คือเรื่องราวบางส่วนของอบทองการใช้ความน่าสงสารของตัวเองเพื่อขอของขวัญจากคนดูและเอาเงินไปเล่นการพนัน
ถ้ามึงอยากให้กูงัด statement ออกมา มึงไปงัดตัวนี้มึงออกมาก่อน มึงไปงัดตัวนี้มึงออกมาก่อน แล้วกูจะงัด statement ออกมา มึงกล้าสู้กับกูไหมถ้ามึงมีหลักฐานตรงเนี้ย
ยอด
เอาไหม
กูเชื่อแน่ว่าคนในบ้านนะ
อย่าเก่งแต่ไออย่าเก่งแต่แบบยอดเท่านี้วันที่ยี่สิบเท่านี้เท่านี้เท่านี้
หมู่ในบ้าน กูกินมาแล้ว
เว็บไหน ที่มีแอดมินกลุ่มตัวตึงนะคะได้ ไป หาข้อมูลนะคะตึง นะคะว่าเออตัวน้ำเนี่ย ปั่นสดเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ คือเดือนที่แล้วเนี่ย เอ่อเป็นเป็นเป็นเดือนเอ่อมิถุนายนนะคะ เดือนนั้นได้ทำการปั่นจริงเล่นจริงค่ะ แต่ไม่ใช่ตัวน้ำเล่น จะมีเล็กที่เป็นคนเอายูทของน้ำเนี่ยไปเล่น
การยืมเงินและไม่คืน แถมยังไลฟ์สดด่าเจ้าหนี้
ไปกู้เขาอะไรเป็นอย่างคือปากดี ไปโพสต์ด่าเขา อ่า แล้วทำไมไม่จ่ายเขาแล้วแล้วแล้วเป็นล่าสุดที่ว่าไปด่า
การนอกใจสามีและเอาเงินที่ได้นะครับจากการไลฟ์สดไปเปย์ผู้ชาย
เล็กถามกับน้ำว่า น้ำอะเสียเงินให้เขาเท่าไหร่ น้ำก็เลยบอกว่าก็เยอะอยู่ น้ำก็ขอโทษเล็กที่น้ำอะไปรู้สึกดีกับคนนั้น ก็แบบก็พูดกับเล็กคุยกับเล็กว่าเออเนี่ยขอโทษนะกับทุกสิ่งทุกอย่างอะไรนู่นนี่นั่น ซึ่งเราไม่เคยปฏิเสธเลย ซึ่งเวลาเล็กขอน้ำจะปฏิเสธเล็กตลอดเลยกูไม่ให้มึงหรอกมึงจะเอาไปทำอะไรนู่นนี่นั่น แต่คนเนี้ยพูดมาคำเดียว อุ้ยกูใจอ่อนกูให้เขาสู่เออกูรักเขาอะไรแบบนี้ เออ แต่เราก็คิดตระหนักใจอยู่ว่าเฮ้ยผัวเพื่อนเว้ยผัวเพื่อนเฮ้ยผัวเพื่อนเว้ยอะไรแบบนี้ แต่ถ้าในเมื่อโอเค คุณพูดไปแบบนั้นแล้ว
การนินทาคนที่เคยเข้ามาช่วยเหลือ
บางทีคนที่ให้น้ำยืมเงินเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าน้ำไม่มีปัญญาคืน แต่เขาอะพยายามเล่นน้ำแบบไม่เคยมีปัญหากับน้ำแต่พยายามมีบท มีบทบาท พอพอน้ำยืมรู้อยู่แล้วว่าน้ำไม่มีปัญญาคืนแน่นอน ก็ให้น้ำยืม แล้วก็มาเป็นแบบเนี้ย มันไม่ใช่แค่ครั้งแรกรอบสองแล้ว
แต่พฤติกรรมที่คนเนี่ยพูดถึงและเป็นห่วงจริงๆก็คือพฤติกรรมของอบทองกับลูกชายอย่างฉลามครับคือลูกของอบทองมีพัฒนาการที่ช้ากว่าเด็กทั่วไปในวัยเดียวกัน
ครับพี่ด้วย ครับพี่ด้วยพี่ส่งของขวัญให้ครับด้วย ครับ ครับด้วย คือน้องพูดได้ค่ะ แต่น้องพูดเป็นภาษาอังกฤษแบบคำว่า no yes stop โอเค
ลูกของอบทองกลายเป็นเครื่องมือที่เธอใช้ในการสร้างรายได้ คือนี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ มันยังมีอีกหลายประเด็นทั้งเรื่องสามีของอบทองเองที่เข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่นจากกรณีเสพสารเสพติดและอบทองก็ยังปากแจ๋วด่าคนที่เข้าไปดูจนเรื่องมันบานปลายอยู่หลายครั้ง
แล้วที่เขาด่าคุณคุณยังดิ้นตายเหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวกเลย ไม่ได้เก่งแต่ในไลฟ์ค่ะ
ทำเป็นไม่สนใจ
ไอ้ห่านี่เบ็ดกูมา สวัสดีค่ะ
โตพอแล้วนะ เป็นแม่คนแล้วด้วย
อ่าอันนี้โอนสายไปทางสอนอเต่างอยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้คนไปเลยจ้ะ
อันนี้โอนสายไปทางสอนอเต่างอยได้ไหมคะ เออพี่ได้ยินหนูพูดไหมคะ เสียงไม่ชัดเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
พ่อ พ่อโทรไปสอนอเต่างอยให้แม่หน่อย
ค่ะ พี่ได้ยินหนูไหมคะได้ยินไหมคะ
เขาไม่ได้มาก่อกวนแต่นะเมื่อวาน
เอ่อจะมีคนมาบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวค่ะ
เรานะเขาก็ด่าเราในไลฟ์ด้วย
มีคนมาบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวค่ะ
อ่าได้ได้
อบทองเองเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันนะครับจะมีอายุครบ สามสิบ ปี เธอมีชื่อเต็มว่าอบทองคำเพ็ง เป็นโรคกระดูกพรุนที่ทำให้เธอสูงแค่ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนักเพียง ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม
คือพี่สูงร้อยสิบนะคะน้ำหนักยี่สิบสี่นะคะใครมีคำถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ
เธอมีลูกชายนะครับชื่อฉลาม แต่บางแหล่งข่าวเนี่ยก็บอกว่าจริงๆชื่อว่าปวานก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นฉลามในภายหลัง มาถึงตรงนี้เนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะเริ่มมีความรู้สึกว่าอาจจะเห็นใจหรือสงสารในตัวของอบทองขึ้นมาแล้วแน่ๆใช่ไหมครับ เธอคือผู้หญิงคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับความยากจนและร่างกายที่ไม่ปกติ และหลังจากเธอได้คลอดลูกไปนะครับ เพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้นแม่ของอบทองก็ได้เสียชีวิตทำให้เธอต้องอาศัยอยู่กับลูกและก็สามี ข้อมูลทุกอย่างแทบจะครบองค์ประกอบที่จะทำให้คนไทยหลายคนรู้สึกสงสารและพร้อมที่จะโอนเงินและเข้าไปให้ความช่วยเหลือ แล้วมันเพราะอะไรกันที่ทำให้คนอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกเกลียดและไม่ชอบในตัวของผู้หญิงคนนี้ ถ้าตัดเรื่องความน่าสงสารออกนะครับ คุณจะพบว่าอบทองไม่ใช่คนที่ไม่รู้เรื่องอะไร เธอเป็นคนที่พูดเก่งและรู้ว่าโซเชียลมีเดียชอบอะไร ต้องการอะไร และใช้สิ่งนั้นเป็นจุดขายครับ
ก็คือคบกันมาหนึ่งปีแปดเดือนคนที่สองคบกันมาสี่ปี คนที่สาม เหมือนกูไม่ได้ตั้งใจคบ คนที่สี่ ก็คบกันมาสองสองปีแปดเดือนไม่เคยเจอหน้ากันคุยกันแต่โทรศัพท์คนที่ห้า คนที่ห้า คนที่ห้านี่ประมาณปีแปดเดือน คนที่หก นี่คือความจริงใช่ค่ะอันนี้คือนี่คือความจริงหมดเลยค่ะนี่คือความจริงไอ้ที่เล่าให้ฟังคือความจริง
มันคือดราม่า มันคือความสงสาร อบทองเริ่มใช้ความน่าสงสารของตัวเธอเอง เพื่อสร้างรายได้จากคนที่เข้ามาดูเธอ มันไม่ได้ต่างจากสวนสัตว์มนุษย์ในโลกยุคโซเชียลมีเดีย คนที่เข้ามาดูอบทอง อาจจะมองเธอด้วยความน่าสงสาร เกิดมายากจน ทนอยู่กับความพิการของร่างกาย ทำให้คนจำนวนไม่น้อยเข้าไปให้กำลังใจ ยื่นมือเข้าไปช่วย ทั้งส่งข้อความ ส่งของขวัญ ช่วยแชร์คลิป ทำให้อบทองนะครับมีพื้นที่ในโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นและเมื่อมีคนรู้จักอบทองมากยิ่งขึ้นครับ มันกลับไม่ได้หยุดแค่ตรงนี้ ความน่าสงสารกลับถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อหาประโยชน์จากมัน อบทองนะครับเริ่มพลิกบทบาทจากเหยื่อที่รอรับความช่วยเหลือกลายมาเป็นผู้เล่นที่รู้จักใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะบน TikTok ที่ดราม่ามันคือกุญแจในการสร้าง engagement และรายได้ เพราะคนไทยชอบเรื่องดราม่ากันอยู่แล้ว
เวลานัดเจอผู้ชายนี่ปั๊มน้ำมันนะ
ไปไปนัดเจอที่ปั๊มประประมาณว่าเดินออกมาจากปั๊ม
ใช่ ใช่แล้ว
เพราะว่าปั๊มนี่คือ
ปั๊มของฮารุเอง
เออ แล้วผู้ชายเชื่อไหม
เออเชื่อแม่เชื่อเป็นตุเป็นตะเลยอ่ะ
เชื่อเป็นตุเป็นตะ
ใช่
เออ ก็เลยได้เล่าเรื่องกันเป็นตุเป็นตะ
เลิศ ใช่
เออ
จนมาถึงทุกวันนี้
ก็เลยกลายเป็นตำนานคุณหนู
อืม ฮารุเจ้าของปั๊มน้ำมัน
เออ และตอนที่เขาจับได้มึงโดนอะไร
เลิศ ก็ก็ตอนผู้ชายตบนิดนึง
<laughs>
ในการอยากได้อยากมีมันแทบจะเป็นเรื่องปกติและเป็นกิเลสพื้นฐานของมนุษย์เลยครับคือผมไม่ได้จะว่านะยิ่งถ้าเราเนี่ยเกิดมาไม่ได้มีสภาพร่างกายที่เหมือนกับคนทั่วไปแค่คุณไม่หล่อไม่สวยเกิดมาผิวดำผิวคล้ำไม่สูงสิ่งเหล่านี้มันก็เพียงพอที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจและหาทางที่จะดิ้นรนหาสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่มันขาดหายไปยิ่งในกรณีของอบทองการที่เธอต้องการจะมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกแต่พอเรามามองดูแล้วเนี่ยมันออกจะวินวินกันทุกฝ่ายฝ่ายอบทองก็ได้เงินมีรายได้ทำให้ชีวิตตัวเองดียิ่งขึ้นฝ่ายที่ชอบดราม่าก็มีคอนเทนต์ให้เสพหรือคนที่อยากสนับสนุนยื่นมือเข้าไปช่วยก็ได้แสงจากอบทองไปด้วยแต่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าว่ามันไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้นะสิครับอย่างที่ผมบอกในช่วงแรกว่ามันมีคนที่เสียหายจากการถูกอบทองเนี่ยโกงรวมอยู่ด้วยและมันมีการตั้งกลุ่มเพื่อแชร์เรื่องราวของอบทองและมีสมาชิกกว่า หนึ่งแสน คนยังไม่รวมใน TikTok หรือเพจต่างๆที่ทำข่าวเกี่ยวกับตัวของอบทองโดยเฉพาะแต่จะบอกว่ามีแต่คนเกลียดอบทองมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับมันก็มีคนบางส่วนที่ชื่นชอบในตัวของอบทองจริงๆและคอยให้กำลังใจสนับสนุนไม่ได้ต่างจากกรณีของอั๋นกาฬสินธุ์หรือพี่ป๊อปสยาม
เอาจริงๆว่า เป็นฉันมันผิดขนาดนั้นเลยเหรอ คือเออเริ่มใหม่ไม่ได้เหรอ ปรับปรุงตัวไม่ได้เหรอ แก้ไขตัวเองไม่ได้เหรอ
เรื่องราวของอบทองมันไม่ได้เป็นแค่กรณีของการที่บุคคลหนึ่งจะพยายามดิ้นรนเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยการสร้างความสงสารให้คนเนี่ยสนใจแต่มันซับซ้อนกว่านั้นมากครับมันสะท้อนถึงการบริโภคคอนเทนต์ในยุคโซเชียลมีเดียของโลกอย่างทุกวันนี้มันกลายเป็นเหมือนละครน้ำเน่าที่ถูกผลิตซ้ำในโลกออนไลน์โดยมีผู้ชมที่พร้อมจะเสพเนื้อหาโดยไม่สนว่าจะสงสารจะโกรธจะเกลียดหรือเพื่อความบันเทิงผู้คนจำนวนมากในโซเชียลมีเดียติดตามเรื่องของอบทองบางคนนะครับแค่อยากด่าแค่อยากสะใจหรือบางคนก็สงสารจริงๆอยากจะช่วยเหลือมันกลายเป็นละครน้ำเน่าที่มันไม่มีวันจบแต่ในขณะเดียวกันมันก็แสดงให้เห็นถึงด้านมืดของการใช้ประโยชน์จากความเห็นอกเห็นใจของผู้อื่นและคนที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างคอนเทนต์และรายได้โดยที่ไม่รู้อิโหน่งอิเหน่ก็คือลูกของอบทองนั่นเองแม้มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนลูปแต่สังคมไทยก็ยังติดอยู่ในวังวนของการเสพดราม่าคุณจะเห็นได้จากยอด engagement ที่ทุกคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นทุกครั้งที่มีการพูดถึงอบทองมันเป็นกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นว่าสังคมเรา กำลังเสพความทุกข์ของผู้อื่นในฐานะคอนเทนต์หรือถ้ามองย้อนกลับอบทองเองก็อาจจะเต็มใจที่จะขายความทุกข์ความน่าสงสารให้เป็นคอนเทนต์ให้กับคนที่ต้องการเสพมันมันอาจจะง่ายนะครับถ้าเราจะพูดว่าก็ไม่ต้องไปดูสิไม่ต้องไปสนใจให้หน่วยงานรัฐเนี่ยเข้าไปดูแลและจัดการแต่สิ่งนี้มันไม่เคยได้ผลครับมันไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้าไปช่วยเหลือมีคนเข้าไปช่วยเหลืออบทองเนี่ยเยอะมากๆให้โอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่า
พี่หยกโอนเงินให้น้ำสองพันน้ำก็เอาเงินไปเล่นทุกครั้ง พี่ก็ไม่เคยโกรธ ลูกเองข้าก็เลี้ยงอย่างดี เองก็รู้ฝอบางกลุ่มอิจฉาพี่ แล้วมันเอาเงินให้เองหรือไม่ และเองมาทำแบบนี้ พี่บอกเลยในกลุ่มเนี่ยสารวัตรลีเนี่ย บางคนเขาเอาเงินช่วยน้ำนะเขาถึงโกรธเหมือนพี่ไง พี่ว่าเขาพี่ไม่รู้จิตใจเขาตอนนี้พี่รู้แล้ว พี่เนี่ยไม่ได้อยากเอาโทรศัพท์พี่ขึ้นมาไลฟ์เลย แต่โทรศัพท์น้ำหล่นหาย ในระหว่างที่พี่ดึงฉุดกระชาก นะ ลงไปที่ร้านร้านซุปเปอร์สองศูนย์หนึ่งเก้าเพื่อจะให้คนรู้ว่ากูเนี่ยซื้อของซื้อเสื่อน้ำมันให้มึง ราคาสี่พันกว่าบาทนะเงินนะมึง แล้วมึงให้อีฝอมึงให้อีตัวไหนที่ไม่เคยเอาเงินให้มึงแม้แต่หนึ่งบาท ฮะมาปั่นให้มึงมาด่ากูเนรคุณใส่กูได้ยังไง
แต่การที่อบทองไม่ได้มีร่างกายเหมือนคนทั่วไปมันก็ทำให้หลายคนคิดสงสารไม่อยากจะเอาเรื่องจึงเปิดโอกาสให้อบทองได้ทำผิดซ้ำไปซ้ำมาโดยที่เธอเองก็ไม่ได้เรียนรู้หรือพร้อมที่จะปรับปรุงตัวมันเป็นเวลากว่าสองปีแล้วนะครับที่มีหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลืออบทองแต่กลับเหมือนว่ามันจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้มันหายไปและนี่มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เพิ่งเริ่มต้นพอแม้จะมีดราม่าหนักแค่ไหนก็ตามคนดูหรือคนที่เข้าไปด่าก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นผมไม่รู้เลยว่ากรณีของอบทองมันจะไปจบลงที่ตรงไหนหรืออบทองจะได้รับโอกาสในการปรับปรุงตัวและหาเงินมาใช้หนี้กับสิ่งที่เธอทำผิดพลาดในอดีตก็ต้องมาติดตามกันดูแล้วนะครับว่าครั้งนี้อบทองเองจะสามารถใช้โอกาสที่มีคนหยิบยื่นมาให้ลบคำสบประมาทได้มากน้อยแค่ไหนและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันขอบคุณที่ทุกคนจนจบและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
แต่แบบยังเอากูไปด่ายังไปว่าแบบนั้นแบบนี้